สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาบอกว่า Bitcoin นะครับเตรียมตัวพุ่งขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่า week นี้นะครับเรามาดูนะครับที่ Stochastic RSI นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเส้นสีฟ้านะครับยืนอยู่เหนือเส้นสีส้มนะครับแล้วราคา Bitcoin นะครับต้องเรียกได้ว่ามีการลงกลับมา test นะครับตรงราคาประมาณ 18,200 อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ทิ้งเป็นไส้ไว้นะครับซึ่งส่วนมากนะครับแบบนี้นะครับเป็นการบ่งบอกว่าพอราคาตกมาปุ๊บมีแรงซื้อเข้ามาอย่างมหาศาลนะครับทำให้ราคาโดนดีดกลับขึ้นไปเนาะแล้วแท่งต่อมานะครับเรามีการปิดเขียวนะครับซึ่งปิดเขียวพร้อมกับ Stochastic ที่เป็นขาขึ้นด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆมาดู MACD กันดีๆนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันเป็นแท่งเขียวนะครับซึ่งเป็นแท่งเขียวที่สูงกว่าเดิมนะครับและก็เป็นแท่งเขียวเข้มด้วยนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะบอกว่า Bitcoin นะครับจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าจุดไหนนะครับที่หลายๆคนนะครับเขารอดูว่ามันจะ moon จริงๆหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเห็น2เส้นนี้ไหมครับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีแดงนะครับถ้าเรามาสังเกตกันดีๆนะครับตอนที่เส้นสีเหลืองนะครับสามารถตัดเส้นสีแดงได้นะครับแล้วยืนเหนือเส้นสีแดงปุ๊บสิ่งที่เกิดหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคือการพุ่งขึ้นไปอย่างแรงอันนี้คือของปี 2014 นะครับแล้วปี 2019 นะครับเช่นเดียวกันพอสามารถตัดกันปุ๊บยืนเหนือได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นเนี่ยเกิดการพุ่งขึ้นไปเลยตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเรายังอีกห่างไกลนะครับเพียงแต่ว่าเรายังสามารถรักษาฐานตรงนี้ไว้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาตัดกันจริงๆเมื่อไหร่เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการพุ่งขึ้นไปอย่างแรงนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับส่วนแท่ง week นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เป็นข่าวดีเพราะว่าเราผ่านจุดที่เป็นแนวรับมานะครับตรงนี้นะครับที่เคยเป็นแนวรับของ Bitcoin เนาะตรงนี้ก็เคยเป็นแนวรับของ Bitcoin แท่ง week นี้เนี่ยเราสามารถปิดยืนเหนือ 19,500 ได้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าราคา Bitcoin นะจะสามารถปิดขึ้นมายืนเหนือต่อไปได้ไหมถ้าสามารถปิดขึ้นมายืนเหนือต่อไปได้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำกลุ่ม Facebook หนึ่งขึ้นมานะครับเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการแฉกลโกงคริปโตนะครับให้เพื่อนๆที่เคยโดนโกงบนโลกคริปโตนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมคิดว่าคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการโดนโกงเท่าไหร่นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับหมดตัวกับ scam เนี่ยเยอะมากๆนะครับคนจะไม่ค่อยใส่ใจกับมันเลยนะครับยกเว้นคุณจะโดนโกงขึ้นมาวันหนึ่งนะครับการที่เรารู้ว่าเขาโกงยังไงเนี่ยก็ดีกว่าที่เราไม่รู้นะครับเพราะว่าส่วนมากคนที่โดนโกงเนี่ยพอเขาไม่รู้เนาะหรือบางทีไม่แน่ใจนะว่าเรากำลังโดนโกงอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็มาโพสต์ถามได้นะครับก็จะมีเพื่อนๆที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเขาก็จะมาโพสต์บอกเนาะก็จะดีกว่าเราไปลองผิดลองถูกแล้วเสียเงินก้อนใหญ่นะครับก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.